สวัสดีค่ะ วันนี้คนเมืองลับแลก็มีที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ห้าไร่ค่ะ พร้อมบ้านสามหลังค่ะ วิวเขาค่ะหน้ากว้าง หลังติดคลองสาธารณะอากาศดีค่ะ ในพื้นที่ก็จะปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดเลยกันนะคะ ก็มีลิ้นจี่นะคะ มะขามป้อม กระท้อนและชมพู่ค่ะ มะม่วงและมะนาว ในพื้นที่จะปลูกต้นสักไว้ประมาณ สามสิบ กว่าต้นนะคะ สำหรับบ้านหลังที่หนึ่งก็จะมีสองห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องโถค่ะหนึ่งห้องครัว สวยค่ะ หลังที่สองก็จะเป็นบ้านหลังเล็กนะคะ ก็มีหนึ่งห้องนอนค่ะ ห้องนอนใหญ่ ห้องครัว ห้องน้ำค่ะ ห้องโถ ห้องนั่งเล่น แล้วก็มีก็ห้องโถใหญ่นะคะ และก็มีห้องพักอีกห้องหนึ่งค่ะ อีกหลังก็จะเป็นบ้านพักคนดูแลนะคะ มีหลายห้องค่ะ สถานที่ตั้งก็อยู่ที่ตำบลวังไทรอำเภอปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ การเดินทางมาได้หลายทางค่ะ หรือจะมาทางไมโอโซนก็ได้ค่ะ หรือจะเข้ามาจากทายาม่าก็ได้นะคะ ขายเหมาค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่ สิบเอ็ด ล้านค่ะ พร้อมโอน ต่อได้นิดหน่อยนะคะ